Ya, sebab di ya, sebab di platform Hello everyone Welcome to the channel again uh, I'm here at some intersection in Lansang Avenue yeah, in Ken Capital Nah, uh, ini nak ini khabar berjaya kerja UCF Hengeng Kong Lansang ทางอาจจะเข้าจดีว่าสิเงี้ยคนนี้อยู่ไสเนาะข้าพเจ้าคิดว่าทางต้นงหูจักเน,ะนะาะก็ยุทธนวลสร้างนองเห็นเนาะกไปกันแม่นถนนถนนสายลมเนาะถนนสายลมยยแล้วก็การนี้ก็ถนนนวลสร้างกันแล้วเนาะการสัญจรันและเบื้องไซด์ข้าพเจ้าที่เป็นถนนถนนตะลันเาานาะ การตัดมาใส่ทั้งถนนรัดสร้างอยู่ได้นเนาะประมาณนี้ก็ร <c oughs> เ,เข้าทั้งถนนสายล้มต้านั้นเนาะเป็นถนนที่ว่า,าทรับย์สุนพศสมควรในการสัญจรประมาณนี้เออ เดี๋ยวดูแคปเดอะทราฟฟิกไลท์ดังนั้นนะวนาเขาจะมีไฟแดงไฟเขียวเนาะการไฟสัญจรประมาณนี้กามาจะใส่ลมได้ไหมตัวถนนใะส่ลมตอนเนาะตัวนี้ก็นถนนดุน๊กบาลันมันจะดุะนนะ๊กบาลันเนาะแล้วก็ดึกแถวต่อไปจะเป็นตลาดเศร้าประมาณนี้สุดท้ายก็จะเป็นธนาคาร เนาะสลายเนาะเป็นธนาคารประมาณนี้เรื่อกันสัญจรทำอะไรเนาะเปลี่ยกนกันไปบางคนก็หายชีพไปประมาณนี้นะไปกันต่อพี่น้องเนาะเพราะการสัญจรยันนีนล้วนี่แก้ไขยากๆอยู่เพราะว่ารถไหลเข้าเสมือพี่น้องเนาะรถนี่ไหลเข้าเสมือ Cảm ơn đi, nó. Ừ. Cảm ơn đi men ừ. xa nó. Ừ. cả tinh thần sang thần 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 men thần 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 miếng hiền now they tend to be uh, before they say the is a university but yeah. well, now they tend to be middle school uh, they call uh, vengan middle school this uh the uh, time the, learning time is over. Everybody, get ready to go home. And somebody come pick them up. They have to wait for the parents or brother or sister to pick them up. นะเนาะอันนี้ก็ยุทธนรงสร้างล่ะแต่ว่าครับเจ้าถือโอกาสนี้มาทายทําพี่น้องเบิ่งยามเลิกโรงเรียนเนาะของเรียนมัธยมศึกษาสมบูรณ์วิกันซึ่งเป็นโรงเรียนลิเซ่วิจันเก่าประมาณนี้นะเนาะ ภูพางต่างๆทั้งนี้ก็ยังขึนะ้นเขาเนาะแต่เพิ่นกระเัาะปุ๋งด้วยให้มันจบงามขึ้นแต่เพิ่นกับยังรักษาป้ายลิเซ่ดิมิเกนว้อยู่เนาะประมาณนี้นะวันนี้รับเจ้ามื่อเกิดว่ามาพ่อการสัญจรเนานะในยามเลิกการหรือวเนี่ยลูกเงี้ยรับเจ้าก็กระติอกาสนี้มาถนะ่ายทำคลิปให้พี่น้องขับเบิง่งนะต่อนหน้าอนุสาวรีตลอดทางเนาะ กเบื้องของถนนรั้นสร้างเนาะ,ะเบื้องนั้นจะเป็นถนนการสอนพระวิหารเนาะหลังจากอนุสาวรีย์ไปแล้วเนาะเป็นถนนการสอนพระวิหารเนาะกับประมาณนี้ขับเจ้าเคยทำต่การสัญจรอ,อยู่ในเบื้องนั้นปะแต่ว่าขับเจ้านี่ครับเจ้ามาอยู่ทั้งกลางอยู่ทั้งกลางของถนนเนาะกะับกับเป็นบรรยากาศนี้อย่าะงไรเนาะ I am in the middle of the street of uh, Lansang Avenue. Yeah. This is uh, Tharfun Temple. Next to that is a uh, United Nations. in uh, นี้ก็วัดทัดฟุ้นต่อไปก็จะเป็นถนนดุนปลานแล้วต่อไปก็เป็นตลาดเศร้าเนาะก็ต่อต่อไปก็เป็นหอคำหรือธรรมเนียบระฐาลประเทศเนาะกับเบื้องนี้ก็สะมีลิซี่วิ่งกันนี้ต่อไปก็เป็นหอสมุทรเก้าหันของฟรังเนาะก็จะเป็นธนาคารธนาคารต่อไปประมาณนี้นาะครับเจ้าก็ต่อไปก็เป็นถนนสายล้มตัดสายถนนดุนปรารันเนาะก็อยู่ตัดกับถนนไก่ถนนลั่นสร้างเนาะประมาณนี้ กยามเลิกการยามเลิกเงียนะลูกหลานน้องนุ่งแต่ยังถ่ารถให้พ่อแม่มางคับเนาะบางคนก็มีรถตัวเองใช้รถตัวเองมาส่วนใหญ่ก็พ่อแม่มางคับเนาะกแบบเก่าในเมื่อก่อนถ่ายโปรดรีเซนโปรดรียนลิซเซ่เนาะโปรดเรียนลิซเซ่เหมือนกับอ,อาชิโนจัตว่าสภาพเป็นยังไงเนาะนเจ้าก็มีแฟนคลับก็อขอบใจน้ำข่าวเจ้าที่ว่า ขับเจ้าได้มาทำทายทำโรงเรียนเก่าให้เพิ่นเห็นเนาะให้เพิ่นเบิ่งประมาณนี้ตัวม,มีเงี้ยเนาะเอฟซีขอห้องมา้ขาขับไเจ้าก็ไปละ่ะกตเมื่อเชอ้านี้ขับเจ้าก็ไปตลาดตลาดดงดุกตลาดดงุดก,ดดกงซึ่งวนเอฟซีเขาขอห้องให้ขับเจ้าไปถ่ายทำขับขับเจ้าก็ได้ไถ่ายทำแล้วเมื่อเช้านี้เนาะประทเทศลาวจะเป็นเชียเดรอร์สามีผู้นำ้ามีผู้นำเนาะเพิ่นจะนำพา น้ำพาด้วยวรถตำรวจเนาะคือซ่าเมีนประเทศอังกฤษไหอนี้เนาะซีเมนประเทศอังกฤษเพราะว่าครับเจ้าเห็นประเทศอังกฤษเห็นทุง่งคิดกับทุ่งลาวซีเมนต์ไปผปสมกันมาอยู่หอผสมลักหา่าประมาณนี้เอ่อได้หลายบรรยากาศนะครับเนาะได้หลายบรรยากาศไลฟ์ไลฟ์อย่าดิสไลฟ์ยินดีชื่นแคปตัว เนาะบางคนก็มาทาพ่อแม่อยู่เบื้องนี้บางคนก็ทาพ่อแม่อยู่เบื้องนั้นเนาะประมาณนี้แต่ว่าจะจุดเนาะเดี๋ยวนี้ประเทศลาวเขาจะมีจุดจอดรถเนาะจะมีบ้านบัจอดรถเด็กห้องเยนมอซอเวียงจันทร์ใต้อยู่เนาะลิเซ่หรือเวียงจันทร์เนาะประมาณนี้มอซอแปลว่ามัธยมนะใครเนาะมัธยมศึกษามอซอก็เป็นมหาวิทยาลัยเนาะประมาณนี้ มอสซาเมนมัธยมแล้วก็มอสซาเมนมหาวิทยาลัยเนาะแบบมอสซอยู่ดงโดกเกาหันเป็นเอิ้นว่ามหาวิทยาลัยแห่งชาติเนาะประมาณนี้อ่าไปกันตัวพี่น้องเนาะจะได้บรรยากาศไปหลายๆแบบอยู่ภายในตัวเมืองวิ่งจันทร์ ย้ำเศร้าย้ำแรงหรือว่าย้ำคำประมาณนี้นนนนเนาะรถในโซล่าท่านเห็นเนาะสีขาวเป็นรถสีขาวชิล่ายอยู่วิ่งจันทร์เท่าในเนาะแต่โซล่าจะเป็นรถโตโยต้าเดี๋ยวเดี๋ยอิสราะอีลโตโยต้าเดี๋อิหร่านหรืออีวิงจันทร์ น้องนอทั้งสเบื้องเลยทั้งสเบื้องเลยเราจะไป้นหน้าเียรลิเซ่เหมือนกันเอาฟอนเลิเซ่เดวนเียนอ that อนุสรีออปปัตุไซมอนิเมนอะไเนี่ที่ใต้ออบีสเ่ยออ อันนั้นเดินอินเทอร์เซ็กชันไปกันต่อนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สานแยกเนาะกระบุนธรรมด้าทีนี้กระดายข้างนอกการสัญจรเป็นสานแยกเราเป็นวงเวียนจะเป็นสี่แยกนะเนาะหาเป็นวงเวียนประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปนองบอลเพราะอะ่รนี่ก็ไดเนาะไปนองบอน เป็นมือเนาะไปยุติสาเนาะเป็นลูกเวียนนี่กรรมาัตว์นลังบอลน,นะใช่เด้อเราก็ไปทำเน,นาะเกี่ยวไปอ้อมรุษสวีแล้วก็

t r a i c light. Yeah, t h e r a f f i c light. Yeah. But k a up l i hard t h o u g o t careful. Uh, let's go. Another intersection. Ah, uh, Pagan Tono, I don't know. o n t o n a h o u n t o w h u n e n t k a i Family. and secondary school. the name is the, the o n m e the old place h I have a uh, uh, learn here when I was young yeah this is the o n i n นอกองเ์ียนสินไซด์ก็เป็นชื่อเก่าเล้วพี่น้องเด้อชื่อเก่าก็นครลิงกนเนาะแต่วันนี้เพิ่นเป็นปฐมเลยมัธยมเมื่อก่อนนี่องค์เหนสินไซด์นี่สิเป็นองค์เหนจ้าง เจ,เจ้างแต่ลขทับาวเจ้ากับผมว่าจเป็นเงินจ้างหรือเงินลวงเนาะ e ลาย t ิด s p r i v า t e school. Yeah, you h a ้ e ง o p า y by term ื่เงินเงีย So the r e n t s coming again you see traffic here ทานจคเมาลูกทานต้องมินสือเลยไปหาแบบ,บคันไหมถ้าว่าเป็นฟรอมล c สคูล uh, เนาะกตประมาณนี้พี่เนาะการจินการสัญจรตอนหน้าหองเรียนจิตคัดสมควรพี่นนองเนาะจิตคัดสมควร,คควรประมาณนี้ เมืองลาวจะแก้ไขปัญหาเรื่องการจราจรนี่ยากอยู่เพราะรถหลถนนน้อยเนาะถนนลังแงก็สองสองเลนเนาะประมาณนี้ they have only two l a n e อ่าอีายนปรุเวทรปรุเวทีร์ส like I said it's hard to solve the problem in 缅甸 or ีินเดียอส่เ s ร they got too many car here do you see that All the way down there. It's jam. This size jam also. Okay, let's go another intersection. Now we are another intersection of <coughs> Kaesong Pomihan uh, Avenue. This <coughs> time we are not in the are on the Kaesong Phomihan Road. observe yourself yeah observe yourself i don't know how to explain <laughs> <So>. <coughs> <coughs> yourself, guys. I cannot explain that. Wow, look at the traffic, now. fucking laos guy in Vientiane, capital ke banir pai no kan to ah kon bot tin to let's go another intersection to observe the ah uh, the traffic uh, in between uh, intersection and let's go and observe it. ยูส์มอเตอร์ไซค์ก็ขาเจ้าก็ใช้รถจักรที่กถ่ายทำเป็นน้ำ,นำแหวนครับกะถ่ายาทำเป็นน้ำที่เราเป็นน้ำเนาะประมาณนี้ในเวลาจอดไฟแดงแต่บางคนบางแล้วก็สีเป็นตาย่านขวาร่าขาเจ้าก็อยู่ในถนนแล้วก็ถ่ายทำวิดีโอเป็นนั้นที่รถจักรเนาะ อันนั้นก็เป็นนักเงียนที่ว่าเรื่องเงียนมากพอไม่ไปครับออประมาณนี้ เจ้าเคยว่าเปนอกพยายามจะทำทริปในไหลาสุดบอลที่ขับทูวประเทศสหรัฐอเมริกาบอลที่ขับเจ้าเคยอาศัยอยู่38ปีแต่ข้าพเจ้าก็ยังมีเสื้อซัดแล้วจะเป็นผลสรรซัดอเมริกาเนาะประมาณนี้ just uh, about uh, a few days I uh, will go back to the united states of america where i live for uh, 30 years yeah. so this why i try to do uh, too many clip for you guys yeah. observe yourself guys It will be dangerous for me, but I have to do it. For my Epsi. คำมัน b s u สุข r าพดีแบบี้เ็กนอยบาคนไล่เขเห็นเขาจะตามไปกัดกระดิ่งน่นน่ which is another intersection somewhere uh, Kaisan p o m i h a n Street อันนี้ก็เป็นเสียงอีกตัวนึงนะครับเนาะอ่าเทานได้สังเกตเองเนาะ please observe yourself yeah. the traffic invention รถจักรเนาะหลายแ่นแต่รถตักรไปไวก่อน of c o เอ่อ the motorcycle e f y the a ก็ faster than the car ด้วยตาท่าดเองเนาะการสัญจรในเรา Guys. They have experiences. สังเกตังใจเรกื่อพี่นั่งเ้อะเขามีประสบะการณ์แล้วเนาะคนยุ่งยงกจัาสามารถที่ขึ้นลงซอกท้างไปได้ประมาณนี้ ภาพนี้เนาะครับเจ้าก็ขอติดคลิปไปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กดเห็นกดติดตามและกดกระดิ่งนะมันจะ่น้องเด้อมีโพสต์อย่างนี้จะสุดขับสร้างหลักฐานแล้วเนาะนี่ไอตัวสถิติ thank you watching please f o l l o w m e wherever I go o r in few days I will go back to the United State of America once again in few days. Yeah. I lived there for 30 years. I might come back to my motherland uh, once again. So thanks watching. So, but don't forget to like, comment and subscribe the bell. I really appreciate it uh, with the FC. เด a n ยววันนี้จะไปกันที้ตลาดดงดุกเอาไว้ทามแอปซีของห้องแล้วเนาะก็ไปทายทําอยู่ตลาดดงดุกเนาะเท่านี้หายแล้ว แชร์ปลุกประเด็นกับยุ้งโมฮูแล้วก็ได้ไปทายทำถนนรันสร้างให้แล้วเนาะศาสนาลิซี่เวียงแก่นยามเริ้งเหียนเนาะได้ไปทำเห้แล้วประมาณนี้คพื่อเนาะสนับสนุนขับเจ้าขอบอคลิปเนาะขอบใจที่เข้ามาชมเอันดัหนะนะนะน,นึ่งเนาะนนรับฝันดีพี่น้นองโชคดีเด้อลากันไะป